ค่ะใครที่เชียร์หนุ่มสาวนะคะจากThe Voice Season 3 นี้นะคะ วันนี้ผู้เข้ารอบดูหน้าไว้เลยนะคะสี่ท่านนี้ค่ะว่าใครจะเป็น The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่น3นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะนี่ก็พี่หนุ่มนะคะพี่บิว
ครับ ครับ
ครับผม
พี่บอมพี่อิมเมจนะคะ
พี่บอม พี่อิมเมจเรียกพี่หมดเลย
เรียกพี่หมดเลยนะคะ เพราะว่าทางฝั่งนี้ พี่บิวนี่ 22 นี่ก็
ครับ
อืม
22 นี่ก็ 22ทางนู้น16
ครับผม
16 แล้วก็ 16
อ๋อ16
คงต้อง16ด้วยแล้วมั้งคะ ค่ะ
นะคะ โอ้โห นี่หลายคนเนี่ยเชียร์กันทั้ง 4 คนเลยทีเดียวนะ
คือเลือกไม่ถูกอะว่าจะเชียร์ใครดี
เลือกไม่ถูกอ่ะ นะ มาที่พี่หนุ่มก่อนละกัน เพราะว่าเกงแดงจำได้ท่าเต้นนี่แบบว่าสุดยอดมากเลย
ครับ
อืม
นะคะ มาถึงรอบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยนะคะก็จะเข้ารอบสุดท้ายแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับแล้วก็
ต้องดีใจเนาะไม่ใช่เสียใจ
ครับดีใจครับต้องดีใจครับแล้วก็ งงงด้วย
อืม
ครับ
ว่า
ว่า ผ่านมาได้ไง ครับ
อืม
อาจ
ค่ะอ่ะพี่บิว
จะ
ครับผมก็ สนุกครับสนุกนะฮะผ่านมาได้ถึงรอบนี้นะครับแล้วก็ได้เจอ พี่ๆครอบครัวใหม่ๆนะครับได้เจอสิ่งใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้หลายๆอย่างก็ดีใจมากครับได้เรียนรู้ได้เพิ่มประสบการณ์ตัวเองครับ
นะเพราะโค้ชแล้วก็แต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะแนะนำเทคนิคอะไรต่างๆให้กับเรานะคะอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ มาที่บอมบ้างรู้สึกไงบ้างคะ
มาที่บอมอ่ะ พี่บอม
ครับ
อายุเพิ่ง16เองเนาะ
รู้สึกดีใจ ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ในรอบสุดท้าย
คิดเหมือนพี่หนุ่มไหมถ้าพี่หนุ่มคิดว่าเอ้ยผ่านเข้ามารอบนี้ได้ยังไงเรามาแบบตั้งใจไหมหรือว่างงๆเหมือนกัน
ก็งงๆครับ
<laughs>
คือไม่คาดว่า
อืม
ก็แต่ละคนก็เก่งทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเราก็เต็มที่เนาะ
จะมาไกลขนาด
ค่ะ <laughs> อิมเมจบ้าง
ค่ะ
สาวน้อยคนเดียวของเรารู้สึกยังไงบ้างพอเขาเลือกเราละ
ค่ะ
ก็รู้สึกเท่มากเลยค่ะ
<laughs> รู้สึกเท่เพราะว่าไง
เพราะว่าหนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเข้ามารอบสุดท้ายได้ แต่ก็เข้ามาได้ก็เลยเท่ค่ะ
อืม
อ๋อก็เลยเท่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วความใฝ่ฝันของทั้ง4คนเลยเนี่ยนะคะก็คือว่าอยาก
ค่ะ
เข้าสู่วงการดนตรีวงการเพลงไหมคะ
คือรักการร้องเพลงกันอยู่แล้วทุกคนแหละแต่อยากจะมีผลงานในวงการเพลงไหมยังไงบ้างเป็นความใฝ่ฝันไหมของอิมเมจ
ครับ
ก็ ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะเปิดวิทยุไปแล้วได้ยินเสียงตัวเองบ้าง
อืม
พี่บอมล่ะคะ
บอมล่ะคะ
ครับก็เหมือนกันเลยครับ
ค่ะ อยากมีซิงเกิลของตัวเองใช่ไหมคะชอบ
ครับ
ค่ะ
แนวไหนยังไงอะ
ก็ แล้วแต่เขาครับ
แล้วแต่
เมื่อกี้คุยกับพี่บอมข้างหลังเนี่ยนะคะบอกว่าคุณแม่เนี่ย มีวงดนตรี
ครับ
แล้วตัวเองเนี่ยมันซึมมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ไม่เคยเรียนเลยครับ
ไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อน
อ๋อ
นะคะ
พรสวรรค์นะใช่ไหมคะ
พรสวรรค์แล้วก็บวกกับพรแสวงด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะบิว
อ่ะ
ครับก็ดีใจครับได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูครับไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเป็นคนร้องเพลงหรือว่าต้องมาทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม อืม
ครับก็เลย
ค่ะ
โอเคครับได้ลองแปลกๆใหม่ดีครับ
นะ
อืม
น่าจะสนุกดีครับใช่ครับ
ประสบการณ์นะประสบการณ์ค่ะ
อืม ถามหนุ่มว่า ซ้อมเต้นนานไหม
ครับ
<laughs>
นานพอสมควรครับ ครับที่จริงมันเป็นการแสดงครับ
ตัว
จริงๆ
ครับ
จริงเป็นคน
ตัวจริงไม่ได้เป็น
ตัวจริงตัวคน
เรียบร้อย
นี่ตัวจริงเรียบร้อยมากนะ
เรียบร้อยครับเป็นคนเรียบร้อยครับ
ตัวจริง
ไหนแสดงให้ดูหน่อยสิ
เป็นคนไม่ค่อยพูดครับ
ขาสั่นอยู่เนี่ย
ครับ
ขาสั่นไหน
ไหนลองขยับแข้ง
เมื่อกี้ พี่ฝนบอกว่าเนี่ยอยากดู
ขยับแข้งขยับขาให้ชมกันหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ฝากไมค์ไว้ก่อนฝาก
มา
มาแล้วครับเอา
ไมค์ไว้ก่อน
เต้นฮะ
ฝากไว้ในกายเธอครับ
ขับไว้ในกายเธอ
พร้อมครับ
5 4 3 ล็อก
4 3 2
ปั๊บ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 
โอเคขอบคุณมาก
นี่คือการแสดง
ครับการแสดงครับ
แสดงนะการแสดงนะคะ
ตัวตนจริงไม่ใช่นะ
ครับเป็นคนนิ่งๆครับ
ค่ะ ส่วนอีกสี่อีกสาวให้ร้องเพลงโชว์สดๆหน่อยเพราะว่าเวลาอยู่ในรายการเนี่ยก็จะเรียกว่า
พี่หนุ่ม
ครับ
ฟูเลยนะคะทั้งหมดทั้งมวลมีทั้งเสียงดนตรีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วบอกว่าทั้ง4เนี่ยไม่ถนัด
ค่ะ
backing track ด้วยเพราะว่าชอบเล่นกับดนตรีสดๆนะคะ อ่ะร้องสดให้ฟังหน่อย
ครับ
เตรียมตัวไหมเอาทาง image ก่อนก็ได้
ลองเพลงอะไรครับ
ให้
เมดก่อนครับ
ให้เอเมียดแล้วก่อนให้หนุ่มทำใจก่อน
ให้ผู้หญิง เออ
อ่ะ
ค่ะ I am beautiful in every single way. Words can't bring me down, no, no. So don't you bring me down today.
มีคนละลายไปหลายคนแล้วนะคะทั้งในห้องส่งแล้วก็ในทีวีที่ชมอยู่เมื่อกี้ขนลุกขนลุกอ่ะ
ค่ะ เสียงเพราะมากอ่ะ อ่ะ
บอมครับ
พี่บอมครับ
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมา
อ๋อ
ครับ
เพราะมากอ่ะ
เสียงดีจริงๆ
ตอนแรกไม่ได้ว่าเป็นเด็กอายุ16นะเวลาฟังเสียงเนี่ย
เลยต้องเรียกชื่อ The Voice ไงคะ
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะ
บิวครับ
ครับ หลีกหนี้ไม่พ้นไม่หลงทาง เพราะทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิม หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเติมหัวใจไม่เคยว่า
โอ้
ครับ
เมื่อกี้บอมนั่งอยู่ข้างๆเราก็โอ้ เทคนิคสุดยอดจริงๆการขยับปรุงขยับปากเขานะ
นะ อ่ะ
อ่ะหนุ่มค่ะพี่ต้องการเห็นอะไรเจิดจากหนุ่มนะ
ครับ เอาร้องอย่างเดียวก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จะมีใครดูแลหรือเปล่า ป่านนี้คงจะนอนหนาว ป่านนี้คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาวช่วยปลอบที
แต่พี่แหม่ม
นี่ฟังเสียงนี้ไม่ดูหน้านะคะ
ใช่ กำลังจะบอกว่าพี่แหม่มฟังเสียงอย่างเดียวไม่หันมาดูหน้าน้อง
หล่อมากอ่ะ
เพราะหล่อเลยอ่ะ
โอ้หล่อเลยนะเสียง
เสียง
มันเข้า
หล่อ
หล่อครับ
กับทรงผมเขาเหลือเกิน
เลย
ค่ะ
อ่ะทีนี้
วันอาทิตย์นี้
วันที่นี้ถามนิดหนึ่งว่าสมมุตินะว่าทุกคนเนี่ยใครได้รับเลือกเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่า รางวัลที่ได้หรือว่าอนาคตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะ เอาใครก่อน
ครับ
เอา ก่อนแล้วกัน
ผมนะครับ
ค่ะถ้าเราได้เป็น The Voice Season 3
ถ้าได้เป็น The Voice ก็
จะทำอะไรบ้าง
เอาตังค์ไปให้พ่อกับแม่ครับ
อืมค่ะ
ตัวเองล่ะ
แล้วก็
ตัวเอง
เดี๋ยวไปขอพ่อกับแม่เอาครับ
โอเคโอเค บิว
พี่บิว
ครับก็ ถ้าได้ก็คงจะเอาเงินมาให้คุณพ่อแม่เหมือนกันครับแต่ว่า
อืม
ก็คงจะทำเพลงสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับลองไปที่นู่นที่นี่ดูลองไป
อ่า
เก็บประสบการณ์เก็บบรรยากาศใหม่ๆมาเติมไฟให้ตัวเอง
อืมค่ะ
ค่ะบอมล่ะคะ
บอมก็ ส่วนหนึ่งก็ให้พ่อแม่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งไปทำบุญ
อื
อะไรแบบนี้ครับ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะอิเมจ
เขาตอบกันไปหมดแล้วค่ะ
หนูตอบซ้ำก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
ก็หนูก็ให้พ่อแม่ค่ะ แล้วก็ ไว้อยากทำอะไรหนูค่อยไปขอมา
ขอบคุณพ่อแม่ฟังยังชื่นใจนะคะให้ของไม่เป็นไรมาขอทีหลังนะคะ
ค่ะก็วันอาทิตย์นี้นะคะคะแนนโหวตเนี่ยนะคะที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็น
ค่ะ
The Voice Season 3 นี้เรียกว่าเป็นคะแนนโหวตที่มาจากคุณผู้ชมทั้งหมดล้วนๆเลย
ใช่
100% นะคะ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะคะกติกาไม่เหมือนครั้งที่แล้วมานะคะครั้งนี้เขาเปลี่ยนไปว่า1หมายเลขก็โหวตได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกลัวว่าโหนี่เราเชียร์คนนี้เราต้องโหวตเข้าไปเยอะๆไม่ใช่แล้วนะคะ
ครับ
คือ1หมายเลขโทรศัพท์ก็โหวตได้แค่ 1ครั้งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ หนึ่งเบอร์โทรศัพท์นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะตอนนี้ไม่รู้ซ้อมกันถึงไหนแล้วยังไง
ค่ะ
เตรียมเพลงเลือกเพลงกันแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยกันแล้วนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าต้องเก็บเสียงเก็บเนื้อเก็บตัวรักษาสุขภาพเอาไว้นะคะแล้วก็เราก็จะเลื่อนเวลามาเร็วขึ้นนะคะเป็น 4:45 น.นะคะ ที่บันทึกเทปที่ Center Point Studio เนี่ยนะคะก็ติดตามทางช่อง 3 กันได้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
นะคะขอบคุณมากนะคะว่าที่เศรษฐีของเราอยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็เป็นศิลปิน
ใช่
เชื่อว่าน่าจะมีผลงานดีๆให้เราได้ชมกันทั้งหมดนี่แหละนะคะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าใครพลาดหรือไม่ได้ยังไงเนี่ยนะอนาคตในวงการเพลงก็เปิดรออยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าตะลุยกองถ่ายค่ะจากกอง